ยังไงตาก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิม
ก็มันสวย
ก็มันสวยนะตาเนาะ
ถ้าเนี่ยถ้าออกมาแดง โอ้
<laughs> ครับ
เจ้าคนมีเงินเดินมาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
100,000อ่ะ
<laughs> ครับนี่
โน ลองมันยืนน่ารักกับบุกลุกเนาะ
ยืนน่ารัก
แม่เนี่ยไปถ่ายแม่นี่ดินี่มันก็ใหญ่อย่างนี้แหละอันตราย
อันตรายใช่ไหมตา
เดี๋ยวไอ้มันนอนไป เดี๋ยวดู
โอ้ โห
มันกินยากแต่มันกินได้แล้ว
นมมาลักกักเลยครับ โอ้เท่าข้อมือผมนะครับนี่
โว้เนี่ยมันให้กินได้แล้ว
โอ้ครับ
มันเริ่มกินแต่นี่ลูกมันน้อยมันกินไม่หมดไอ้นมนี่มันกินไม่ได้เดี๋ยวพอนานๆหน่อยมันก็กินได้แล้วไม่ต้องไปตกใจ
โอ้ ครับ ครับ อันนี้ตาได้จับป้อนไหมตอนแรก
ตอนแรกป้อนตั้ง3 วันนู่นน่ะ
อ๋อป้อน3 วัน หลานมาแล้ว
โอ้
เอ้ หลานมาส่งกับข้าวแล้วครับผม
ป้อนตั้ง3 วัน
<laughs> ครับ ให้ลูกสวยนะน้าตาเนาะ
ก็ลูกพอได้หนูนอนอยู่ตัวเมียลูกด่างเหมือนพ่อซีเมนไอเหมือนแม่ซีเมนทอน
ซีเมนทอน
ได้ไรลูกพี่ โอ้
โอ้
เอาเสื้อมาให้ตา
เสื้อสงกรานต์
ฮะ
ยายซื้อให้
เย้ อะไรวันนี้ยายใจดีเลยเอางี้แน่ ถามว่ายายกินกาแฟโสมยัง ถามว่ายายจะกินมาเอา ไปถามเด้อ แน่ บอกว่ายายลองกินดูอร่อยจ้ะ
ครับจะให้มันกิน
กินสักสองตอนแรกบีบก่อนเนาะ
ครับ
ซื้อขวดเนี่ย ซื้อขวดแบบตาน่ะ
ซื้อขวดให้นมมา
ซื้อขวด เพราะมันนมใหญ่มันกินไม่ได้หรอก
ครับ
ไอ้ขวดนม
หาเจอไหมตา
ตาโยนแถวนี้ ไม่ตาก็ชอบโยนนี่ ซื้อถ้าวัวเยอะซื้อสำรองไว้เลย
อ๋อ ครับนี่ยังไงก็ต้องมีสักตัวที่มีปัญหาใช่ไหมตา
เนี่ย เอาถ้านมใหญ่เตรียมก่อนเลยอย่าไปรอมันกินไม่ได้ แน่ถ้าวัวเคยนมไม่ซื้อวัวถ้านมยาวๆอ่ะ
นี่ ครับ
ตอนมันคลอดมันใหญ่แน่แหละ
ใหญ่แน่
นี่อย่างตัวเนี้ย เนี่ย
ตามกูตามไปครับ
นี่
อ๋อแม่นี่นะ
เนี่ยถ้ายาวขนาดนี้นะ
อ๋อแบบนี้เสร็จแน่นอน
อ๋อพอตอนมันคลอดอ่ะ ใหญ่
ครับ
พอใหญ่
สังเกตไว้เลยนะตาเนาะ
แต่ไม่ต้องไปตกใจคนที่ว่าวัวนมใหญ่อย่าไปเสียใจนี่เตรียมแต่
ครับ
พอมันคลอดเสร็จบีบ
บีบ
ให้มันกินละ2 วันให้มันออกครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครับ
แล้ว วัวถ้าอยากออกลูกครึ่งชั่วโมงเนี่ย มันลูกกินนมต้องทำแบบตา
ครับ
ตอนมันท้องได้2 เดือนอ่ะ
ครับผม
ฉีดคาโตซานไปเลย
30
30แล้วก็ทิ้งไว้อีกสัก
อันนี้คือสูตรของตาเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อทิ้งไว้สัก7 เดือน8 เดือนน่ะ
ครับ
ฉีดไปอีก20พอคลอดอ่ะครึ่งชั่วโมงแค่นั้นแหละ
ครับ
ลูกตะลึกจะดักกินนม
ลูกมันจะสมบูรณ์กว่าตาหรือว่า
ลูกมันแข็งแรงมันโตเห็นไหมแน่ไอ้ 2 วันนั่นน่ะลูกวัว2
อ๋อ
วันเมื่อกี้
ครับครับครับ
ไอ้ที่ออกหงายท้องอ่ะ
อืมครับ
มันตัวใหญ่มันกลับตัวไม่ได้
ครับ อันนี้มันทำให้วัวกระปรี้กระเปร่าเร็วใช่ไหมตา
เอ้ามันโตไปจะโตตั้งกันในท้องอ่ะ
ครับ
แต่พวกหมอ นี่นั่งนี่สิ
ไม่เป็นไรครับ
เวลาจะฉีดเขาว่ากลัว ลูกนู่นนั่งทางนู้น
ครับ
พอลูกโตเขาว่ากลัวออกลูกไม่ได้
อ๋อ
มันไม่ใช่หรอก
มันไม่ใช่ใช่ไหมตา
มันจะได้มันก็โตจากในท้องอีกตอนออกข้างนอกมันก็ยิ่งโตสิเนาะ
ครับผม
ยังไงมันก็ต้องออกได้อยู่แล้วแหละ
อืม ครับ อยากให้ตาสรุปว่า สูตรคุณตาคืออยากให้วัวออกมาแล้วกินนมเร็วก็คือฉีดไคโตซาน
ก็ฉีดคาโตซาน
ฉีดแบบไหนตาอาทิตย์
ก็มันได้2 เดือนก็ฉีดไปเลย 30แล้วก็ทิ้งไว้
ครับ
เหลือ1 เดือน
ครับ
จะคลอดอ่ะ8 เดือนอย่างเงี้ยนะ
ได้ประมาณ 8 เดือนแล้วก็ฉีดอีก
ฉีดอีก 20แม่ออกมาเลือดก็ไม่ตกมดลูกก็ออกง่าย
20 อืม สมบูรณ์
4 ชั่วโมงก็ออกแล้วไม่ต้องไปล้วงหรอก
ครับ ต้องไปล้วงแล้วตาเนาะอืม
แต่ถามว่าเราคลอดเสร็จเราก็นอนแล้วง่วงแล้วนี่ ให้แต่คลอด
<laughs> ให้แต่คลอด
กินนมได้
ครับ
ไม่คลอดเสร็จตาก็จะบีบนมให้กินครั้งหนึ่งก่อนถ้ามันนมใหญ่อ่ะ
อ๋อ
พอมันได้กินแล้ว
ก็มีแรง
มีแรงเช้ามันก็ได้แล้ว
ครับอืม ครับผม
เฮ้ยตาก็ซื้อดูดิมีแต่แม่นี่อินดูอินเดอร์ก็ซื้อแหลก
ชื่อแรก <laughs> อันนี้จำมาจากไหนตาเนี่ย
เนี่ยแถวบ้านนี่แหละ
แถวบ้านใช่ไหมโอ้แถวบ้านมีคนเลี้ยงฮินดูด้วยนะครับผม
มีอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่จริง
นี่แหละ ตาก็เลี้ยงไม่มันไม่ได้เสียหายนี่มันโครงสร้างใหญ่
ครับ โครงสร้างใหญ่นะตาเนาะ
เดี๋ยวเราทับพ่อบามันก็หูเล็กเองแหละ
นั่นแหละ อืม
เราปกติเลี้ยงวัวนะเขาจะทับอินดูแหละมันจะได้มันใหญ่กว่าพวกบามัน
ครับ
เสร็จแล้วพอได้แม่ใหญ่แล้วอ่ะเราก็ค่อยทับพันเนื้อ
ครับอืม
ตอนขายเนื้อเขาไม่ได้ถามหูใหญ่ไหมให้แต่อ้วนเนื้อก็เขาก็ซื้อแล้ว
<laughs> ให้แต่อ้วน ครับ ยังไงก็ตีเนื้อเหมือนเดิมนะตาเนาะ
ก็เห็นไหม
ครับ
ไอ้ที่โคราชอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่ไอ้พวกหูยาวตั้งหลายล้านไอ้เพชรพันล้านเนี่ยนะ
โอ้อ๋อครับครับ
สมัยก่อนตอนไอ้บอยอุบลดังจนเนาะ
<laughs> ครับ
มีแต่ตัวละ 3-4 แสน
โอ้ ยุค ยุคนั้นถือว่าเป็นยุคทองของวัวหูไหมตา อืม
แต่ตาว่ามันสวยดีนะ
แล้วตาคิดว่า ตอนนั้นนะเท่าที่ ตารู้จักมาอยู่ดีทำไมกระแสมันถึงหายไป
วัวนี่มันคนเลี้ยงไม่ดีมันกินหญ้ายาก
อ๋อ
โคมันใหญ่
ครับ
และตัวมันใหญ่มันกินเยอะ
มันกินเยอะนะตาเนาะ
และทีนี้เจ้าของ
ไม่เข้าใจบ่
ไปให้กินไม่ถึง
นั่นแหละเลี้ยก็ไม่เข้าใจว่าวัวมันกินผอมเนาะตานะวัว
แล้วก็ว่าวัวเลี้ยงยากก็ดูเนี่ยเขาเลี้ยงไหม
ครับ
พอเลี้ยงมันชินไปมันก็กินเองกินฟางมันก็อ้วนเหมือนเดิมนี่แม่เนี่ย
ครับครับครับอ้วนครับ ว่าผมเห็นในบ้านตรงเนี้ยที่ตารู้จักอ่ะเขาเลี้ยงฮินดู10 กว่าตัวอ้วนทุกตัวเลย
อ๋อติดกับโรงสีไฟนั่นบอก
ใช่ใช่ครับอู้
วัวไอ้นั่นก็ส่งเขมรมีแต่ตัวละ200,000นู่นน่ะ
ครับเลี้ยงดีมาก
เขมรขึ้นมาซื้อเลย
อืมครับ
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นเขาถ่ายคลิปลงเขมรเลย
ครับตัวอย่างกับช้างตรงนั้นนะ
เนี่ย มันก็ไม่เกินนี้นะ
ครับ
เนี่ย
อืม
อันนี้ถ้าใส่ ท้องมาก็แดงแต่ก็ใส่พริกแดง
ครับ
พันเนื้อ
สำหรับตาค้าขายวัวมาตอนเนี้ยวัวสำหรับวัวหูเป็นไงบ้างตา
มันก็ไม่ค่อยมีคนหาแต่ตาเลี้ยงไว้ดูเล่น
อ๋อยังไงตาก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิม
ก็มันสวยอะ
ก็มันสวยนะตาเนาะ
ถ้าออกมาแดง
<laughs>
โอ้
ครับ
เจ้าคนมีเงินเดินมาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
100,000อ่ะ
<laughs> ครับนี่
โน ลองมันยืนน่ารักกับบุกลุกเนาะ
อืม ยืนน่ารัก
อ้าว
<laughs> ครับ
หน้าเหมือนกระต่ายกุบกุบเนาะ
ครับผมเฮ้ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณตามากครับผมมาให้ความรู้
ได้
เช่นเคยนะครับ
แต่มีอย่างเดียวจำไว้
<laughs> ครับ
ถ้าวัวท้องอ่ะ ถ้ามันเดินกระวนกระวายล้างมือล้วงเลยไม่ต้องให้หมอหรอก
ครับเช็คเองเลย
ล้วง เอาก็ดูดิอันนี้ของผมอ่ะล้วงไปมันหงายท้องอ่ะมันเป็นลูกกระเดือกอ่ะ
ถ้าไม่ใช่ตาผมก็คิดว่าหนักเหมือนกันนะอาการนี้
โอ้ยนั้นออกไม่ได้แน่
เสร็จแน่เลยอาการนี้
แล้วเวลา วัวจะคลอดอ่ะยังไงพยายามให้ดึงขาให้จมูกมันโผล่ออกจากจิ้มก่อน
ครับ
เพราะเดี๋ยวถ้าสะดือมันขาดข้างในเนาะ
อืม ครับอาการหายใจมัน
ก็มันหายใจไม่ได้อ่ะ
ครับ
ถ้ามันโผล่ออกจากไอ้นั่นแล้วจากไอ้จิ้มแล้วอ่ะ
ครับ
มันเหลือแต่ติดหัวโหนกอ่ะ
อืมครับ
งั้นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมตา
อันนี้ของตาเอาไม่มองได้แล้ว ติดเอวอีกเนี่ยติดไอ้ตรงโอ้ขาหลังอ่ะ
ติดเอวอ๋อ ครับ
ขาหลังมันใหญ่ก็เห็นไหมมันใหญ่เกินวัวสองคืนอะไรปันวัว
<laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาก
ครับผม
นี่พ่อมันอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมนี่วันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผม
ครับ